นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
เมื่อนี้เลขออกนี่เมื่อนี้บ่ายสี่โมงนี่แม่นเตรียมเฮเลยดิเลขออก
เลขออกอีกแล้ว เลขออกอีกแล้วโอ้ย
เลขออก เป็นไดเมื่อคืนก่อนหวยออกเป็นไดอาจารย์
นอนได้ง่ายอยู่
นั่นยังไงอยู่
เออบ่นั่นนอน
เป็นตะถือกบ่เลขเฮาเป็นตะเข่าบ่คือใด
ก็ว่า แต่ถือรุ่นแล้ว
แม่ออกแม่ตวนเขามาวัดว่าว่าเพิ่นฝันดีบ่มีไผเว้าสู่ฟังบ่
โอ้มีแต่ มีแต่ผู้ฝันดีๆ เออไปออกมาวัดมาว่าก็ได้ เออ
มีแต่ผู้ฝันดีๆ
แม่นบอกโยมแม่มาวัดมันมีแต่ผู้ฝันดีๆ
อืม
ฝันดี
เออแม่จ๋าแห่งฝันได้
จ้างหนูไปทับ
แม่จ๋าแห่งฝันดีครับ
ถามแม่จ๋าว่าอั่นฝันว่าเห็นแม่ยายเฒ่าตายว่าซั่นว่า
เออ
อืม
อืม
จังไดก็โอ้ยสาธุแม่เป็นจังบุญจังคุณออกมาให้แน่ให้ได้เฮ็ดได้สร้างวัดว่าอารามให้มันแล้วนะเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
จังแม่นมันเหลือหลายซะแนวสร้างในเฮ็ดก็ได้
โอ้ยเหลียเบิดเอาโลดแนวสร้าง
เดี๋ยวไปอันยามใดก็จางห่างจางห่างอยู่ อืม
เออ
เย็นใดสิแล้วสิทั่วแต่ว่าเพิ่นเลขนี่ อาจารย์คิดมักตัวใดเป็นพิเศษบ่
อืม
เลขห้าตัวอยู่ไสล่ะเลขนะ ที่เอากระดาษอยู่ไสเนาะที่เขียนไว้เอออาจารย์เขียนไว้อยู่ตัวเอามาเบิ่งแหน่อาจารย์ คิดมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับอาจารย์
นี่ โอ้มันดัง
ให้เน้นได้ไหม เนี่ยที่ซื้อท่อกันชุดโตมัน ว่าคักเลย
เน้นก็เน้น แปดห้านี่แหล้วตัวเน้นก็ได้
ตัวเน้นแปดห้ากับเก้าศูนย์นี่บ่
แปดห้ากับเก้าศูนย์นี่แล้ว เออ แปดห้ากับเก้าศูนย์เขียน
ปู่ฤาษีบุญมีเพิ่นก็สิบ่ให้ถืออยู่บ่งวดนี้ก็ได้
จังว่า เอาเขียนไหม
อืมเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่เพิ่นว่า
เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
อันที่เขียนไว้ที่มีเลขสิบนำนี่อาจารย์
มันก็อยู่หัวนี่ล่ะจักมันอยู่หม้องใด
บ่
เออ
อืม
น้ำถือมันมื้อวานนี่
เนี่ย
เออ
จังได๋ก็ได้ไปถือกน้ำ
เอาไว้หั่นล่ะ
เลขแมวเป็นตะคือบ่อาจารย์
โอ้เลขแมวก็เป็นตาคือของเขาเจ้าอยู่ของเพิ่นอยู่ที่แมวก็ได้
บ่
อืม
อืม
อันนู้นก็สมมุติออกมาก็ได้
อืมเด้
เออนี่เด้อาจารย์เขียนไว้นี่มะ
นี่เด้
ซั่น
เออ
เอาวางไว้พี่บัดนี้ส่องลงในพี่พี่เฮา
อืม
อ่ะ เบิ่งบัดนี้ นี่ละโอ้โอ้
อืม นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเบิ่งอืม
อ่ะ เลขมีเท่านี้ยังคงที่บ่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
แม่นบ่เคยเปลี่ยนจักเที่ยคันมาก็มาโลดอืม
แต่ว่าตัวหกเจ็ดห้านี่ก็อย่าลืมสับหลายประตูในเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอาจารย์มากนี่อาจารย์มากแปดห้ากับเก้าศูนย์นี่แล้วหลาย
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
หนึ่งศูนย์
แม่น
อย่าลืมว่าหนึ่งศูนย์นี่มากกลางมงกงนี่
ก็ว่า
แม่น
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เออเลขอยู่เลขป้ายเขาอยู่กลางแล้วเขาเขียนไว้กลางเลยเลขป้าย
อยู่กลางอยู่จุดศูนย์กลางเลย
เออ
นั่นเห็นบ่มันมีโอกาสเป็นไปได้ก็ลองเบิ่งแต่ว่าก็ผู้ขาก็ซื้อไว้แหน่จักหน่อยอยู่ดอกว่า
อืม อืม อืม
หนึ่งศูนย์ก็ได้แปดห้านี่รู้สึกว่าสิจ่ายเครื่องแล้วล่ะ
<laughs> อันบ่ขายซ้ำ
ครับบ่ขายจ้อยก็มี
เฮียลังหม่องบ่ขาย
ครับ
อืม
หนูก็สิเอา
อาจารย์ปล่อยตั้งแต่ตอนงวดพุ่นแปดห้าก็ได้เนาะ
แม่น
แม่นแต่พุ่นล่ะขึ้นแรกพุ่นปานใดได้ขึ้นแรกพุ่น
เก้าศูนย์นี่ก็คือเก้าศูนย์อย่าลืมหกศูนย์นี่
แม่น
เก้าศูนย์อย่าลืมหกศูนย์เขียนหกศูนย์ไว้แน่นี่พระเจ้าผู้เพิ่นเริ่มหมุนเก้ากับหกตัวเดียวกันนี่เลขอาจารย์
เออ เออก็เฮาว่ากันได้ดอกมันสิหลายตัว
อืม
อืม
เอาบ่บอก เอฟ ซี ฟังเอาบ่
เขียนไว้นะเขียนไว้จังหน่อยเนี่ยอาจารย์
อ๋อ
หกศูนย์
เออ
ลังเทียเขาเจ้าถือใจซื้อเถอะดิ เอฟ ซี เพิ่นมีแต่ผู้ซื้อๆดิ
แม่นอยู่
เอาเขียนอันนี้อย่าลืมหกศูนย์เขียนไว้นี่จังหน่อยเนาะ
อืม
ใส่กันใน
<laughs>
วงหน่อยคือกันนี่กันนะ
หน่อย
นั่น
เอาจำได้
เออ
อืมมันบ่หลายตัวดอกเลขซ้ำนี่
แม่นเออ
ครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เบิดเนาะทั้งอาจจะเป็นบนก็ได้อาจจะเป็นล่างก็ได้ปนเป
แม่น อืม
อืมแต่งวดสีมานี่ก็โอ้ยเป็นจังบุญจังคุณ
อืม
ปู่ฤาษีบุญมีก็ให้ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกนี่ให้ได้โชคได้ชัยนำเนี่ย
แม่น
อืมเพิ่นสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
อืม
อืมแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ฝันหยังตีมันๆอยู่ติอาจารย์
นอนมันนอนมอนๆอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ก็บ่ได้ฝันหยัง
อืม
เออ
งวดงวดก่อนงวดก่อนนี่ก่อนมื้อสิออกฝันบ่งวดก่อน
ก่อนก่อนโอ้มันคือโดนแต่เนาะบาด <laughs> เออมันก็จื่อบ่ค่อยได้แล้ว
จื่อได้บ่เนาะติ อืม
เอางวดก่อนก่อนมื้อสิออกก็บ่ได้ฝันดิ
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
เข้าแล้วเลขไทเฮา
เออ
มีเท่านี้ล่ะเลขก็ได้
แม่นอืม
หกห้าก็คือเจ็ดห้าก็คือเจ็ดห้านี่มันเข้ากับผมผมฝัน
เออ
ผมฝันว่ารถอ่ารถไปชนเกาะกลางตีลังการถทะเบียนเจ็ดห้าเก้าศูนย์นี่
แม่น เออ
แล้ววันนี้เมื่อนั้นมาตื่นเช้ามาวันนี้หลังจากฝันยามคืนตื่นเช้ามากันไปหนองหานไปถอยต่ำเขาไฟท้ายมุนปุย
อืม โอ้เจ็ดห้าเก้าศูนย์บ่
เจ็ดห้าเก้าศูนย์
อ๋อก็ยังมาตอบใส่กันทั้งเนี้ยเด้อบัดนี้
นั่นเดียวมันมาตรงกันมาฝันแล้วซ้ำบ่น้ำบัดนี้รถคันที่ถูกต่ำพันแม่นอ่าห้าเจ็ดเจ็ดแปดนี่บัดนี้
เออ
น่ะเลขมันอยู่ในนี่เบิดดิเลขอยู่ในเลขอาจารย์เบิดดิ
เออ แม่น
วนเวียนแต่ว่ามันสิสับจังไดเท่านั้น
อืม
หรือสิออกตรงก็แห้งดี
แม่นอืม
อืม
โอ้ย
แมวบ่
<laughs> แมว
โอ
อีต้องอีอีอีตังดาวล่ะ
ย อืม
ตังดาวเอ้ยอย่ามึนไหลลูกทราบหมดแล้วอิหยังก็ได้อืม
อืม โอ้ย เอฟ ซี ก็โทรบ่ขาดเส้นขาดสาย
เบิดคืนเบิดมื้อ
เพิ่นก็โทรมาเบิ่งตัวนี้นั่นแหล้ว
อ่าให้เบิ่ง YouTube เอา
อืมลางเที่ยเพิ่นก็หาบ่พ้อเพิ่นบ่ได้ติดตามไว้
อืม เนี่ยลางเทื่อมันก็หาว่าพ้อบ่
ครับเพิ่นบ่
แม่นอืม
ติดตามไว้ อืม เอาคลิปนี้ก็นั่นทนตัวเว้าแล้วก็ได้เนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ตัวตัวเลขก็ได้บ่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
เออ บ่เปลี่ยนแปลง
เออมีแต่แอดนี่ล่ะเขียนเพิ่มหกศูนย์ขึ้นนำ
เออ
อ่ากระเทียหกมันกลายเป็นเก้า
หกหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับ
เออ โอ้
ห้องห้องน้ำแนวแล้วบ่อาจารย์
ตั้งปุ ห้องน้ำเพิ่นทาสีอยู่ แต่ว่า ทาสีไว้ห้าห้องสองห้องบ่ทันได้ปูดิ
โอ้เฮ็ดแล้วสามห้องแล้ว
เฮ็ดแล้วสามห้องแต่ว่าปู
อืม
อันนั้นไว้ซื่อๆ เออ
อืม
ให้สร้างเพิ่นทาสีไว้เบิดห้าทั้งห้าห้อง
ครับแล้วกุฏิที่ว่ายังบ่มีหลังคานี่เรียบร้อยไป
เออ ก็หลังคาก็ หลังคาก็มุงอยู่ เออมุงอยู่
อืม
เรียบร้อยอยู่ เออเพิ่นก็เจ้าสิค่อยเฮ็ดไปละบัดนี้
อืม เอฟ ซี ต่างประเทศที่บ่อั่นโอน จตุปัจจัยมาให้มุ่งกุฏิน่ะ
ครับเทิงเทิงเทิงต่างประเทศเทิงในไทยเฮานี่ล่ะ
อืมซอยกันสู่คู่สู่คนนั่นล่ะติ
เออ ร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
จังได้อยู่ดิ
อืม
อืม
อ้าว
อืม
ปล่อยเฮ็ดไปพระหลายกว่ากุฏิเนาะ
พระหลายกว่ากุฏิ
พระหลายกว่ากุฏิบัดนี้
มอง มองมองอยู่ยากที่สุดมองอยู่ดีที่สุดเนาะ
ครับ
มองอยู่ยากมองอยู่ยากยากพระเป็นเพิ่นมาหลายเป็น
อืม หม้องบ่มีฟืนมีไฟ
เป็นอายุยาก บ่
เขาเจ้ามาหาความสงบ
แม่นแต่เพิ่นมาหาความสงบผู้ว่าน่ะ
ครับ การที่ปฏิบัติการที่นั่นเขาเจ้ามี
ตามตามที่ซ้ำซ้อมเบิ่งนี่สิมาอยู่ได้ผู้ละสี่ห้าคืนก็หนีดิ
บ่
อืม
อืม
ตามที่ตามที่ผมซ้อมเบิ่งพระมาอยู่นำผมนี่
ครับ
สี่ห้าคืนออกไล่ต่างแล้ว
โอ้ เขาเจ้าบ่ได้ความสะดวกสบายคือวัดอื่นเนาะ
เออมันฮ้อนมันฮ้อน
อืม
อืม
หม้องนี้ห้วยมีอาจารย์นี่ตัวอยู่คักอยู่แน่ บ่ย้ายไปไสจักเที่ย
บ่
จักปีอาจารย์ตั้งแต่อยู่นี่
มาอยู่ปีห้าเก้า
ห้าเก้า
แม่น
โอ้
ปีนี้ก็ปีห้าหก อืม
บ่แม่นมาอยู่ปี หกห้าซั่นดอกปีนี้หกห้า
เออปี
มาอยู่ปีห้าเก้า
เออ
เออ
มาอยู่ปีห้าเก้ามาอยู่ปีหกห้า
เออ ปีนี้หกห้าคือสิออกซะเหรอ
เออแม่นแม่น
เนาะ
อืม อืม ก็มีอันโยมมันโทรมาหาอยู่ว่าเลขสิออกพศ
พศหยังล่ะอาจารย์
ว่าสองหกห้านี่
โอ้
เจ้าโทรมาเว้าอยู่ที่บ้านนี่อ้าวเพี้ยนน่ะ
ว่า อ่าเพลพอดีเด้อ เอฟ ซี เด้อบัดนี้
เออ
เออเพลพอดีอาจารย์ก็สิได้ฉันเพลเพิ่นเตรียมผ้าเพลอิหยังเรียบร้อยแล้วติ
อืม อืม
มีจักรูปพระทั้งเบิดอาจารย์นี่
เจ็ดพุ่นเดียว
เจ็ดรูป
อืม เจ็ดลูก
เจ็ดรูปแต่ว่ากุฏิมีสี่
กุฏิมีกุฏิมีสี่
มีสี่ ถ้าถ้าที่เหลียวเบิ่งส่งคือกุฏิ
เออ
นอกนั้นก็ให้ว่าศาลาซะ
ศาลา
ศาลาน้อยกระต๊อบซะ
แม่นอืม
อืมเอาก็เลขตึงว่านี่นี่ละก็สิได้มีเอฟส่ง เอฟ ซี มาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างนำกัน
แม่น
เฮ็ดกุฏิไว้ให้พระได้จำพรรษาก่อนสิเข้าพรรษานี่นี่มันสำคัญ
ครับ ครับ
กำลังสิเข้าพรรษาแล้วเหลืออีก เมื่อใดล่ะอาจารย์เข้าพรรษา
บ่แม่นเดือนหน้านี่
เดือนหน้า อืม เอฟ ซี ก็โทรบ่ขาดเส้นขาดสายเอาก็สรุปจิ้มท้ายไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
โอ้โทรมาจากประเทศนอกก็มีตอนนี้
อืม งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้า
เออเดี๋ยวรับไปเด้อโทรมาจากประเทศนอก
ครับรับเลยครับ
อ้าว
ลงว่างบ่
ลุงว่าง
เอาเอาบ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาดอก
เออ
อ่าสรุปตัวเลขของอาจารย์วัดดงนะเพื่อนงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้า
ครับ
อ่าเลขตัวนี้ก็ยังเป็นแปดห้ากับเก้าศูนย์
แม่น
อ่ากับหนึ่งศูนย์
ครับ
อ่าตัวที่ อ่าบ่เน้นนี่ก็คือหกเจ็ดห้ากับสองแปด
ฮัลโหลครับ ครับ
อืม อย่าลืมเลขสิบกับหกศูนย์บัด
ครับได้ยินอยู่
จ้ะ หลวงพ่อหลวงพ่อได้หวยตัวใด
อืม